สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับ Saisawan Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาท เพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเราจะเห็นสัญลักษณ์ทางใจแล้วก็สัญลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมหลายๆประการจากหลายหน่วยงานหลายองค์กรที่เกี่ยวเนื่องกับประชาชน ที่ดูแลพระสกนิกรใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านปรากฏขึ้นในหลายๆโครงการนะคะ มีอาคารสถานที่หลากหลาย ซึ่งเกิดขึ้นเป็นพระบรมราชานุสรณ์ถวายแด่พระองค์ท่านเช่นเดียวกับข้าพระบาทของเราในวันนี้ค่ะ ซึ่งก็จะพูดคุยกันถึงอาคารที่ให้บริการทางการแพทย์แห่งหนึ่งนะคะ เป็นมงคลอนุสรณ์ถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ด้วยนะคะ นั่นก็คืออาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ ที่มาที่ไปของอาคารนี้สร้างขึ้นโดยวัตถุประสงค์อย่างไร แล้วที่กล่าวกันว่าเป็นมิติใหม่แห่งการให้เพื่อทุกชีวิตนั้นมีความหมายลึกซึ้งเพียงใด และประชาชนทั่วไปจะมีโอกาสได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ ได้มีโอกาสเข้าไปใช้บริการอาคารแห่งนี้หรือไม่นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงศ์ วัชรสินธุผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และท่านเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หมอคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่อาจารย์หมอสละเวลามาเล่าเรื่องดีๆให้ประชาชนได้รับทราบว่ามีอาคารที่ให้บริการทางการแพทย์ใหม่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นมิติใหม่ของการให้เพื่อทุกชีวิตน่าสนใจมาก
ครับ
อยากให้อาจารย์หมอเล่าตั้งแต่ที่มาของโครงการสร้างอาคารนี้ก่อนเลยค่ะ
ครับคือต้องเรียนว่าที่มาที่ไปของโครงการตึกนี้นะครับเกิดขึ้นมาเรียกว่าระยะเวลาเกือบ10
ค่ะ
ปี โดยที่ผู้บริหารในรุ่นเก่าๆเนี่ยได้เริ่มมองเห็นว่าการบริการทางการแพทย์ในโรงพยาบาลจุฬานั้นมีตึกในการดูแลรักษาพยาบาลหลายตึกมากๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่คนไข้จะเข้าถึงบริการหรือการที่ทีมแพทย์จะไปดูแลผู้ป่วยเนี่ยจำเป็นจะต้องย้ายจากตึกหนึ่งไปอีกตึกหนึ่งเราก็เลยมีความคิดว่าเราควรจะรวมศูนย์การให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ป่วยเนี่ยไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งเพื่อความสะดวกสบายทั้งต่อตัวผู้ป่วยเองแล้วก็ต่อแพทย์ผู้ไปดูแลผู้ป่วยไม่ต้องมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากตึกนั้นไปตึกนี้ลักษณะแบบนี้เป็นจุดประสงค์ของที่มาที่ไปของการสร้างตึกนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อ ที่ผ่านมามีผลกระทบเยอะขนาดไหนคะอยากให้อาจารย์หมอเล่าให้เห็นภาพว่าการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหลายๆตึกแบบไม่เบ็ดเสร็จเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้าง
ครับ คือผู้ป่วยในบางภาวะเนี่ยก็จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างเร่งด่วน
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นการที่เราเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากตึกหนึ่งไปอีกตึกหนึ่งต้องเรียนว่าเส้นทางระหว่างการเคลื่อนย้ายเนี่ย
อืม
ก็หนึ่งระยะเวลาในการเคลื่อนย้ายกับอันที่สอง ระหว่างการเคลื่อนย้ายเนี่ยแน่นอนจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่
จะกระทบกระเทือนผู้ป่วย
เพราะ จะกระทบกระเทือนใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งสำหรับว่าทำไมถึงเราคิดว่าการที่ผู้ป่วยอยู่ในสถานที่ที่สามารถจะเคลื่อนได้สะดวกเนี่ยน่าจะเป็นวัตถุประสงค์อันหนึ่ง
ค่ะ
นอกจากนั้นทีมแพทย์ก็เหมือนกันครับบางครั้งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเรียกทีมแพทย์มาดูแลอย่างเรียกว่าเร่งด่วนเพราะฉะนั้นถ้าแพทย์
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตึกหนึ่งการที่จะวิ่งมาให้บริการอีกตึกหนึ่งอาจจะใช้เวลาเพราะฉะนั้นเราก็เลยคำนึงว่าถ้าผู้ให้บริการและผู้รับบริการเนี่ยอยู่ภายในอาคารหลังเดียวกันอันนี้ก็จะย่นระยะเวลาในการให้บริการได้เร็วมากขึ้นก็จะได้ผลดีต่อผู้ป่วยมากขึ้นครับ
อ๋อ ค่ะ นั่นคือจุดกำเนิดหรือเป็นโจทย์ของตึกนี้
ครับ ใช่ครับ
ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเล็งเห็นว่าต้องสร้างขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้สร้างขึ้นมาในโรงพยาบาลจุฬาก็พื้นที่ก็ดูเหมือนว่าจะแน่นไปหมดแล้ว พื้นที่ที่ก่อสร้างอาคารอยู่ตรงไหนยังไงคะ
ครับถ้าดูนะครับพื้นที่ปัจจุบันตึกหลังนี้เนี่ยตั้งอยู่ด้านโรงพยาบาลจุฬาฝั่งถนนราชดำริ
ฝั่งราชดำริ
ฝั่งราชดำรินะครับ
ค่ะ
คือต้องเรียนว่าตึกในโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยมีหลายตึกที่เรียกว่าเก่าทรุดโทรมนะครับแต่บางตึกก็เป็นตึกอนุรักษ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตึกที่เป็นตึกอนุรักษ์เนี่ยก็ยังคงอยู่แต่ตึกที่เป็นตึก ทรุดโทรมเราก็จำเป็นจะต้องเอาตึกเหล่านั้นลง
อ๋อ
แล้วก็สร้างตึกนี้ขึ้นมาทดแทนครับ
ค่ะหรือตึกเก่าที่ประเมินแล้วว่าสภาพทรุดโทรมแล้วสร้างใหม่คุ้มกว่านี่ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่แล้วไหนๆสร้างใหม่แล้วก็ให้เบ็ดเสร็จครบวงจรเสียเลยเช่นนั้นนะคะ
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะอาคารเอาเริ่มตั้งแต่ชื่อเลยไพเราะมากอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ชื่อนี้มายังไงคะ
ครับ ครับก็ต้องเรียนว่าที่มาที่ไปของชื่อนะครับ
ค่ะ
ในความหมายก็มีความหมายถึงการที่เราระลึกถึงหรือเป็นอนุสรณ์ถึงสองพระองค์ท่าน
ค่ะ
ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9
ค่ะ
กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่มาที่ไปเนี่ยเราก็ได้รับพระราชทานชื่อมาจากพระองค์ท่านนะครับแต่ต้องเรียนว่า ผู้ซึ่งตั้งชื่อนี้ให้ก็คือสมเด็จพระเทพรัตน์ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ ท่านเป็นผู้ตั้งชื่อแล้วก็ได้กราบทูลถวาย
ขอพระบรมราชานุญาต
พระเจ้าอยู่หัวใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่าได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ชื่อนี้
ครับ
ตั้งแต่ที่ยังทรงพระชนม์อยู่
ใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะก็เลยเป็นอีกหนึ่งอาคารที่จะเป็นสัญลักษณ์ทางใจที่ทำให้เรานึกถึงพระองค์ท่านด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แปลว่าภูมิสิริเหมือนจะเป็นพระนามของสองพระองค์มารวมกันนะคะพระนามภูมิพลพระนามสิริกิติ์เช่นนั้นนะคะ
สองพระองค์ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
มังคลานุสรณ์เหมือนเป็นสิ่งที่เป็นมงคลที่เป็นพระบรมราชานุสรณ์แด่พระองค์ท่าน
ใช่ครับ ครับ
นี่แค่ชื่อยังมีความหมายเลยค่ะ
ครับ
ทีนี้จากชื่อปุ๊บเราจะเห็นอะไรเป็นรูปธรรมที่ทำให้อาคารแห่งนี้เป็นความ มิติใหม่อย่างที่บอกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการให้เพื่อทุกชีวิตแล้วก็เป็นการให้บริการประชาชนแบบที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมบ้างคะอาจารย์หมอ
ครับก็ต้องเรียนว่าด้วย การที่เราเป็นโรงพยาบาลภายใต้สภากาชาดไทยนะครับซึ่งมีจุดมุ่งหมายก็คือการให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนในทุกๆระดับ
ค่ะ
คนที่ก้าวเข้ามาที่ตึกหลังนี้อาจจะมีความคิดว่าตึกหลังนี้เป็นตึกรักษาพยาบาล เอกชนหรือเปล่า
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับตึกหลังนี้เป็นอาคารรักษาพยาบาลเหมือนกับโรงพยาบาลรัฐบาลทั่วไป
ค่ะ
ที่ต้องการให้คล้ายกับบริการกับผู้ป่วยไม่เลือกชั้นวรรณะนะครับตาม
ค่ะ
นโยบายของสภากาชาดไทยนะครับ
ประชาชนอยู่ในระบบประกันสุขภาพเข้ามาได้
ก็สามารถเข้ามาได้นะครับคราวนี้
ค่ะ
ที่เรียกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการให้เนี่ยก็ประกอบไปด้วย4องค์ประกอบหลักๆด้านแรกก็คือความเป็นศูนย์แห่งความเป็นเลิศ
ค่ะ
คือในตึกนี้เราจะมีศูนย์แห่งความเป็นเลิศเนี่ย
ค่ะ
หลายๆศูนย์ด้วยกัน
ค่ะ
คำว่าศูนย์แห่งความเป็นเลิศก็คือศูนย์ที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลด้วยอาจจะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษหรืออาจจะต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้พิเศษหรืออาจจะมีระบบในการดูแลเป็นพิเศษนะครับอันนี้คือส่วนที่1
ส่วนที่1นี่เป็นศูนย์แห่งความเป็นเลิศทางด้านใดบ้างคะอาจารย์หมอยกตัวอย่างสัก
ยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นศูนย์แห่งความเป็นเลิศในเรื่องของระบบเลือดหลอดเลือดสมองหรือที่เรียกว่า stroke นะครับ
อ๋อ
หรืออาจจะมีศูนย์ความเป็นเลิศเกี่ยวกับเรื่องของระบบในการส่องกล้องทางเดินอาหาร
ค่ะ
หรือว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเรื่องของ stem cell นะครับ
ค่ะ
คือต้องเรียนว่าศูนย์แห่งความเป็นเลิศเนี่ยไม่ใช่เรื่องของงานบริการอย่างเดียว
อืม
เนื่องจากว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนี่ยเราทำงานควบคู่กับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาด้วยกันตลอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องผลิตองค์ความรู้ต้องผลิตนวัตกรรมซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นผลที่ย้อนกลับมาช่วยในการพัฒนาการดูแลคนไข้ในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
คณะแพทย์ก็ค้นคว้าวิจัยทดลองสร้างนวัตกรรม
ใช่ครับ
แล้วสิ่งที่พอเป็นผลสำเร็จแล้วก็มาให้บริการประชาชน
ถูกต้องใช่ครับ
ผ่านศูนย์ความเป็นเลิศเหล่านี้
ใช่ครับใช่ครับครับผม
ค่ะ เราเห็นความเป็นเลิศทางการแพทย์ทางการรักษาบริการของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในหลายๆด้านมาอยู่แล้วแต่ดูเหมือนว่าพอมีอาคารนี้ปุ๊บทุกอย่างจะมารวมศูนย์อยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยทุกด้านอย่างนั้นนะคะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับครับคือเมื่อกี้พูดถึงว่ามิติใหม่ในเรื่องของความเป็นเลิศทางการแพทย์
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังเป็นมิติใหม่ในเรื่องของการให้บริการนะครับ
ค่ะ
ก็จะพบว่าที่เรียนให้ทราบนะครับว่าการบริการทั้งหมดจะเบ็ดเสร็จในตึกหลังนี้นะครับไม่ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปรับบริการที่ตึกอื่นไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
รักษาด้วยการ ตรวจวินิจฉัยด้วยรังสีหรือว่าถ้าผู้ป่วยจำเป็นต้องเข้าเครื่องห้อง ICU
ค่ะ
หรือผู้ป่วยจำเป็นต้องผ่าตัดทุกอย่างจะจบภายในอาคารหลังนี้
โอ
นะครับ
้
อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเรื่องของสภาพทางกายภาพของตึก
ค่ะ
เหมือนที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเมื่อก้าวเข้าไปที่ตึกหลังนี้บางคนอาจจะนึกว่าตึกหลังนี้คือโรงพยาบาลเอกชน
แปลว่าภาพลักษณ์หรือว่าสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆนี่จะสวยงามแลดูโอ่อ่าทันสมัยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ทีนี้ชาวบ้านอาจจะรู้สึกขยาดกลัวหรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเข้าได้ไหมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือเข้ามาแล้วจะรู้สึกว่าสะอาดแล้วก็มีความสะดวกแล้วก็มีความปลอดภัยนะเหมือนกับเป็นรมณียสถานของสถานที่หนึ่ง
โอ้โฮค่ะ
นะครับ <chuckles> อีกด้านหนึ่งก็คือมิติใหม่ทางด้านการให้บริการทางด้านการรักษาพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่า แนวทางของงานพยาบาลในการให้การบริการผู้ป่วยเนี่ยก็จะเรียกว่าได้มาตรฐานระดับนานาชาติ อย่างยกตัวอย่างนะครับ คือการดูแลผู้ป่วยในห้อง ICU หรือว่าใน Critical Care ทั้งหลายแหล่เนี่ย
ค่ะ
เราใช้อัตราส่วนพยาบาล 1 คนต่อผู้ป่วย 1 คน หรือบาง
1 ต่อ 1 เลยเหรอคะโอ้โฮ
1ต่อ 1 ครับ หรือบางครั้งก็พยาบาล 1.5 คนต่อผู้ป่วย 1 คน ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยยังไม่เคยมีอัตราแบบนี้มาก่อน
ยังไม่ได้เคยขนาดนี้ถูกต้องใช่ครับ
โอ้โฮ
แล้วถ้าเดินเข้าไปในหอผู้ป่วยที่เรียกว่าหอผู้ป่วยรวมนะครับ สมัยก่อนถ้าเข้าไปจะเห็นว่าโอ้โหหอผู้ป่วยมีเตียงติดกัน 10 เตียง 20 เตียง
ค่ะ
ปัจจุบันอย่างมากที่สุดก็คือ 4 เตียงนะครับ
นั่นคือรวมแล้ว
นั่นคือรวมแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ
ค่ะ
2-4 เตียงโดยประมาณ
ค่ะ
แล้วก็พยาบาล 1 ท่านเนี่ยจะดูแลผู้ป่วย 4 คน ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานในการดูแลที่ดีมากครับ
ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะอาจารย์หมอฟังแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ต้องมีคนตั้งคำถามว่าพอเรามีอัตราส่วนผู้ รับบริการกับแพทย์พยาบาลน้อยขนาดนี้แล้วเราจะรองรับได้เยอะเหรอคะ
ก็ต้องเรียนว่า ตึกหลังนี้นะครับเป็นการรักษาพยาบาลผู้ป่วยใน
ค่ะ
หมายความว่าผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องแอดมิดเข้าไปดูแลในโรงพยาบาล
ค่ะ
เรามีเตียงในการดูแลผู้ป่วยอยู่ที่ประมาณ 1,200 เตียงในตึกหลังนี้
1,200 เตียงถ้าเกิดว่าอาจารย์หมอเปรียบเทียบให้เห็นว่าตึกอื่นๆภายในโรงพยาบาลจุฬาเมื่อก่อนเนี่ยมากที่สุดกี่เตียง
1,200 ครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1,400 โดยประมาณ
ค่ะ
อีก 200 เตียงที่มีอยู่ก็ยังอยู่นะครับ อยู่นอกตึกภูมิสิริ
อืม
ยกตัวอย่างเช่น เรามีอาคารอีกหลังหนึ่งในการดูแลผู้ป่วยทางด้านกุมารเวชหรือผู้ป่วยเด็ก อันนี้เราไม่ได้นำผู้ป่วยเด็กเข้าไปในอาคารหลังนี้ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถือว่ารองรับผู้ป่วยในที่จะต้องนอนพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลได้
ครับ
1,100 เตียง
1,100 ถึง 1,200 โดยประมาณครับผมครับ
ถึง 1,200 โดยประมาณของที่นี่นะคะมีทั้งหมดกี่ชั้นคะ
ทั้งหมด 29 ชั้นครับ
29 ชั้น
ครับ
ค่ะก็เป็นตึกสูงทีเดียวอยู่ทางด้านราชดำริ
ตึกสูง คือ ใช่ครับ คือถ้าไปดูนะครับ อาคารรักษาพยาบาลอันนี้ตึกเรียกว่าติด 1 ใน 10 ของอาคารรักษาพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในละแวกเอเชียเรา
โอ้โฮค่ะนี่คือสิ่งที่เป็นมิติใหม่ที่ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมุ่งหวังว่าจะครบวงจรจะเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมแล้วก็ให้ทุกคนเข้าถึงได้
ครับ ครับ
ค่ะทีนี้พอบอกว่าให้ทุกคนเข้าถึงได้นะคะ แปลว่าสามารถที่จะเข้าใช้บริการได้ทุกประเภทอาการทุกคนทุกเพศทุกวัยเข้าได้หมดเลย
ครับ
ค่ะ
คือก็ต้องเรียนว่าเนื่องจากโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเป็นโรงพยาบาลในระดับ เรียกว่าดูแลเคสค่อนข้างจะยาก หรือว่าเป็น tertiary care เหมือนกับเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเคสที่ถูก refer มาจากโรงพยาบาล ก็มักจะเป็นเคสที่ค่อนข้างจะเรียกว่า ต้องการผู้เชี่ยวชาญอย่างมากๆนะครับ
คือโรงพยาบาลอื่นอาจจะไม่สามารถที่จะรองรับได้ก็ส่งต่อมาที่นี่จะใช้เป็นแบบนี้
อาจจะไม่สามารถใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่ยังไงก็ตามนะครับก็คือ ผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นประชาชนใช้สิทธิ์เงินสดใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลใดก็ตามที่มีสิทธิ์อยู่สิทธิ์ข้าราชการก็สามารถมารับบริการที่โรงพยาบาลจุฬา แต่ประเด็นก็คือว่าเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าเรามีจำนวนผู้ป่วยเตียงผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างจำกัด
ค่ะ
แน่นอนนะครับความปัจจุบันเนี่ย โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งความต้องการของประชาชนในการเข้าถึงการบริการเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างจะยากอันนี้เราก็พยายามจะปรับการบริการเนี่ยให้คล่องตัวมากขึ้นแต่ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยความแน่นหนาของผู้มาใช้บริการเนี่ยย่อมต้องเรียกว่ามากตามมาแน่ๆครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องวางแผนรองรับไว้แต่ว่าในหลายๆส่วนที่หนึ่งเห็นจากตั้งแต่ที่อาจารย์หมอแถลงข่าวตอนที่เปิดตัวอาคารนี้ใหม่ๆนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีตั้งแต่ห้องรักษาทั่วไปนะคะห้องเอ็กซเรย์อะไรต่างๆห้องผู้ป่วย
ครับ ครับ
ICU ห้องพักบุคลากรทางการแพทย์ห้องสอนนักศึกษาแพทย์ก็เยอะด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ในอาคารนี้นะคะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยห้องพักผู้ป่วยเองก็มีตั้งแต่ระดับทั่วไปปานกลางจนกระทั่งในระดับที่ต้องรองรับผู้ป่วยแบบที่มากันเป็นครอบครัวก็จะเป็นห้องใหญ่
ครับ ห้องใหญ่ใช่ครับ
ซึ่งอันนั้นก็จะมีค่าบริการต่างหาก
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วค่าห้องของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็ยังอยู่ในอัตราที่เรียกว่าคนสามารถเข้าถึงได้นะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
โดยประมาณการอยู่ที่ประมาณ900บาทในสำหรับเตียงรวม
ค่ะ ค่ะ
มากขึ้นไปเรื่อยๆจนทั้งห้องที่แพงที่สุดอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทโดยประมาณครับ
ซึ่งนี่สูงสุดแล้วก็เหมาะสำหรับครอบครัวที่สามารถจะจ่ายได้
ใช่ครับ สามารถจ่ายได้ใช่ครับ
แล้วก็มานอนเฝ้าผู้ป่วยได้แบบเป็นครอบครัวค่อนข้างสะดวกสบายเป็นห้องสวีทอย่างนั้นนะคะก็มีในหลายๆระดับที่เราจะเข้าถึงได้
ครับ ครับ ใช่ครับ หลายๆระดับ ใช่ครับ
ดังนั้นอย่างที่บอกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการให้เพื่อทุกชีวิตเพื่อทุกระดับจริงๆนะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะเรื่องราวของอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะและท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมที่จะถวายพระบรมราชานุสรณ์ผ่านโครงการเกี่ยวกับอาคารนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์หรืออื่นๆกลับมาฟังอาจารย์หมอในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
เพื่อทุกชีวิตใช่ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับ Saisawan Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาทนะคะ ดิฉันยังคงอยู่กับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงศ์ วัชรสินธุผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ อาจารย์หมอคะทำงานอยู่ตรงนี้มานานเคยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในหลวงรัชกาลที่ 9 หรือสมเด็จพระนางเจ้าไหมคะ
ครับก็ต้องเรียนว่าได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนนั้นท่านเสด็จมาเยี่ยมสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าตอนนั้นได้มีโอกาส ทำงานในทีมงานของผู้บริหารของโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถขณะที่ท่านเสด็จมาประทับที่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ในช่วงหลังเนี่ยได้มีโอกาสถวายงานสมเด็จพระเทพรัตน์ค่อนข้างมากเนื่องจากพระองค์ท่านเนี่ยเป็นองค์อุปนายิกาสภากาชาดไทย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นด้วยตัวที่ตัวผมเองเป็นผู้อำนวยการก็จะต้องเข้าเฝ้าพระองค์ท่านถวายงานถวายรายงานหลายๆอย่างครับ
โดยตรงที่ตำแหน่งที่ต้องถวายงานของสภากาชาดไทย
ครับ ใช่ครับ
ค่ะอาจารย์หมอเวลาที่ได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดใกล้เบื้องพระยุคลบาทของล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทั้งสมเด็จพระเทพรัตน์ อาจารย์หมอสัมผัสได้ถึงสิ่งที่พระองค์ท่านทรงมีพระเมตตาแล้วก็มีพระมหากรุณาธิคุณกับประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนว่า พระองค์ท่านเนี่ยทั้งสามพระองค์ที่ได้มีโอกาสถวายงานนะครับ ท่านมี ความเมตตากับผู้ป่วยเป็นอย่างสูงนะครับท่านมีความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่โรงพยาบาลสามารถจะทำให้กับประชาชนได้เนี่ยเป็นสิ่งที่คล้ายกับว่าท่านเรียกว่า มีความคล้ายกับใส่ใจอยู่ตลอดเวลาในพระองค์ท่าน อีกพระองค์ท่านที่อีกพระองค์หนึ่งที่ได้มีโอกาสได้ถวายงานแล้วก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าบ่อยนิดนึงก็คือสมเด็จ พระองค์เจ้าโสมสวลีท่านก็เสด็จมาที่โรงพยาบาลจุฬาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ท่านก็เป็นอีกพระองค์หนึ่งซึ่งมีความ ใส่ใจในผู้ป่วยนะครับแล้วก็มีพระเมตตาค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะเวลาที่มีนโยบายในการดำเนินการการให้บริการอะไรเกี่ยวกับผู้ป่วยเพื่อให้บริการได้ดีที่สุด
ครับ ครับ
ก็จะทรงพระเมตตาแล้วก็พระราชทานแนวพระราชดำริให้กับคณะทำงานนะไม่ใช่ไหมอย่างสภากาชาดไทยนี่ก็เห็นเช่นวัน
ครับ ครับ ครับผม
คล้ายวัน ประสูตินะคะของเจ้านายแต่ละพระองค์นะคะวันเฉลิมพระชนมพรรษาบางทีก็ได้เฝ้าเป็นวาระพิเศษแล้วพระราชทานพระราชดำรัสอะไรดีๆด้วยนะคะเป็นบุญของผู้ที่ได้ถวายงานทีนี้เวลาที่
ครับ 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 ครับผม
ต้องทำงานถวายแบบนี้ แล้วเราก็เห็นน้ำพระราชฤทัยของทุกๆพระองค์ที่มีต่อประชาชนชาวไทย เวลาที่จะทำอะไรแต่ละโครงการก็ย่อมต้องคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนที่จะได้รับสูงสุด ค่ะ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยที่อาจารย์หมอเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นว่าจริงๆดำริกันมาเป็น10ปีแล้ว
เกือบ10 ปีครับผม
ตอนนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์ถึงขั้นไหนไปใช้บริการกันได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงคะ
ครับ ครับคือเราเริ่มทยอยย้ายผู้ป่วยเข้าไปนะครับตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างดำเนินการย้ายผู้ป่วยแล้วก็ คิดว่าปลายปีนี้นะครับก็คือประมาณเดือนธันวาคมน่าจะมีการเปิดตึกอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ครับผม
เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการหลังจากที่ทำงานแล้วตอนนี้คือเรียกว่าได้ใช้บริการตึกนี้กันแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะอาจารย์หมอคะมีอะไรที่ประชาชน อย่างดิฉันอย่างท่านผู้ชมจะสามารถช่วยเพื่อให้อาคารหลังนี้หรือว่าส่วนงานใดก็ตามของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้ดำเนินกิจการเพื่อประชาชนให้ดียิ่งขึ้นให้สะดวกยิ่งขึ้นยังต้องการความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจอะไรอีกบ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนว่าพวกเราชาวจุฬาลงกรณ์นะครับที่เราทำงานกันมาถึงวันนี้ในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ เราต้องการจะทำงาน เรียกว่าตาม รอยเบื้องพระยุคลบาท
ค่ะ
ในการที่จะให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขให้ประชาชนตามพระราชดำรัสที่ท่านเคยอยากจะให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนโรงพยาบาลรัฐบาล
ค่ะ
ก็พยายามที่จะ เรียกว่าให้การบริการกับ ประชากรในทุกๆระดับเลยนะครับไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไรก็ตาม
ค่ะค่ะ
เราไม่ได้หวังเรื่องของกำไร นะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ประชาชนคิดว่าโรงพยาบาลจุฬาได้ทำให้กับประเทศชาติแล้วคิดว่ามีประโยชน์จริงเนี่ยนะครับก็อยากจะให้คล้ายกับถ้ามีจิตศรัทธาก็ขอให้บริจาคเข้ามาช่วยในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์หรือมาใช้ในการ
อืม
เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วยยากไร้บางประเภทที่
อ๋อ
ไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้อันนี้ก็ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยก็ยินดีที่จะรับบริจาคในส่วนนี้เพื่อนำมาใช้ในการ
ค่ะ ค่ะ
พัฒนาปรับปรุงงานบริการของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ
ค่ะทำให้เข้าใจสถานะนะคะว่าผู้ป่วยของโรงพยาบาลจุฬาก็มีฐานะแตกต่างกันไปทุกคนมาที่นี่หมดหวังพึ่งการรักษาพยาบาลที่ดีแล้วก็เท่าเทียมกันผู้ป่วยหรือครอบครัวที่มีกำลังทรัพย์มากก็จ่ายได้หมดไม่ว่าจะต้องมีค่าบริการอะไรต่างๆซึ่งนอกเหนือจากที่รัฐบาลจะช่วย
ครับ
ดูแลประชาชนตามสวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแต่ว่าผู้ป่วยที่ยากไร้ก็เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะช่วยกันได้นะคะร่วมกันคนละไม้คนละมือค่ะรวมไปถึงการสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ที่มีบัญชีนี้โดยตรงเลยนะคะชื่อบัญชีสมทบทุนเครื่องมือแพทย์และกิจการอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์นะคะสาขาจามจุรีสแควร์ธนาคารกสิกรไทยนะคะสาขาจามจุรีสแควร์เลขที่บัญชี
ยังมีครับ
630-2-017 01570-6 นะคะ ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอสำหรับท่านผู้ชมแล้วนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลขที่บัญชี 630-2-01570-6 ธนาคารกสิกรไทยสาขาจามจุรีสแควร์ ชื่อบัญชีสมทบทุนเครื่องมือแพทย์และกิจการอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ค่ะ จากนี้ไปจนกระทั่งถึงปลายปี คุณหมอจะยังคงมีอะไรอยากจะแนะนำหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประชาชนให้รู้จักอาคารนี้ดียิ่งขึ้น หรือสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่าเป็นมิติใหม่ของการรักษาพยาบาลแบบทุกระดับจริงๆ ก่อนที่จะถึงพิธีเปิดบ้างคะ
ครับก็เรียนว่า ผมในฐานะของ ชาวจุฬาลงกรณ์นะครับก็ต้องยืนยันว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในเรื่องของงานบริการทางการแพทย์รวมทั้งการสร้างนวัตกรรมต่างๆทางการแพทย์เพื่อนำกลับมาใช้ในการดูแลรักษาประชาชนชาวไทยนะครับ
ค่ะ
งานบริการทางการแพทย์หลายอย่างเรามีการพัฒนาเพื่อให้สะดวกรวดเร็วและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับก็ ขอให้ความมั่นใจกับประชาชนชาวไทยว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั้นเป็นที่พึ่งของประชาชนชาวไทยในทุกๆระดับครับ
ค่ะ ขอกราบขอบคุณอาจารย์หมอเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ซาบซึ้งใจที่เมื่อสักครู่อาจารย์หมอก็เป็นตัวแทน บุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคนบอกว่าที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นการเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 แล้วก็เจ้านายทุกๆพระองค์ที่ทรงห่วงใยทุกสุขของราษฎรโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เจ็บป่วยผู้ยากไร้ตลอดมานะคะกราบขอบคุณอาจารย์หมอเป็นอย่างสูงค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ซึ่งเป็นมงคลอนุสรณ์ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเราก็จะติดตามความคืบหน้ามารายงานให้ท่านผู้ชมในโอกาสต่อไปนะคะวันนี้อาจารย์หมอและดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ